สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการมิติคู่ขนานอีกครั้งครับ ผมจินครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง และสวัสดีค่ะจิน อีฟค่ะ เดินทางมาถึงตอนที่ 9 กันแล้วนะคะ ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงดินแดนลี้ลับในตำนาน ที่อาจเป็นมิติคู่ขนานโบราณ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงผู้อยู่อาศัย หรือสิ่งมีชีวิตที่กล่าวกันว่ามาจากมิติอื่น หรือมีอยู่เหนือการรับรู้ปกติของเราค่ะ
ใช่แล้วครับอีฟ หัวข้อของเราในวันนี้คือ เทวดา ปีศาจและสิ่งมีชีวิตต่างมิติ การตีความทางศาสนาและตำนานพื้นบ้าน เราจะมาสำรวจว่าแนวคิดเรื่องเทวดา นางฟ้า ปีศาจภูตผี หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตในตำนานต่างๆ ที่ปรากฏในศาสนาและวัฒนธรรมทั่วโลก มันอาจจะสามารถตีความในบริบทของสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นได้ไหมอย่างไรครับ
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเหล่านี้ อยู่คู่กับมนุษยชาติมาอย่างยาวนานเลยนะคะ เริ่มจากเทวดาหรือเทพก่อนเลยค่ะจิน ในความเชื่อต่างๆ พวกเขามีลักษณะและบทบาทอย่างไรบ้างคะ
เทวดาหรือเทพนะครับ เป็นแนวคิดที่พบได้ในเกือบทุกศาสนาและวัฒนธรรมครับ โดยทั่วไปแล้วเทวดามักจะถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังอำนาจเหนือมนุษย์ มีความดีงาม เป็นผู้ส่งสารจากพระเจ้าหรือสวรรค์ หรือเป็นผู้คุ้มครองและช่วยเหลือมนุษย์ พวกเขามักจะอาศัยอยู่ในภพภูมิ หรือมิติที่สูงกว่าโลกมนุษย์ เช่น สวรรค์ หรือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ครับ
ลักษณะทางกายภาพของเทวดาก็มักจะถูกบรรยายว่าสวยงาม มีรัศมีหรือมีปีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การมีปีกอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วระหว่างมิติต่างๆ หรือการอยู่เหนือข้อจำกัดทางกายภาพของโลกมนุษย์ครับ ถ้าเราลองตีความในมุมของมิติคู่ขนาน เทวดาก็อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาสูง หรือ higher dimensional beings ที่ดำรงอยู่ในระนาบของความเป็นจริงที่แตกต่างจากเรา ซึ่งอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับโลกของเราในบางครั้ง เพื่อชี้นำช่วยเหลือ หรือแม้แต่แทรกแซงในเหตุการณ์สำคัญได้ครับ
เหมือนกับว่าพวกเขาเป็นผู้สังเกตการณ์หรือผู้ดูแลจากมิติที่สูงกว่า
ใช่ครับ เป็นไปได้ครับ และในทางตรงกันข้ามกับเทวดาเราก็มีแนวคิดเรื่องปีศาจหรืออสูรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกเขามักจะถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความชั่วร้าย การหล่อลวง หรือพลังงานด้านลบ ที่คอยขัดขวางความดีงาม และสร้างความทุกข์ทรมานให้มนุษย์ค่ะ
ถูกต้องครับ ปีศาจมักจะถูกบรรยายว่าอาศัยอยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่า หรือมิติที่มืดมิด เช่น นรก หรืออบายภูมิ ถ้ามองในมุมของมิติคู่ขนาน ปีศาจก็อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างมิติอีกประเภทหนึ่งที่มีลักษณะหรือความถี่การสั่นสะเทือนที่แตกต่างจากเทวดา และอาจจะมีอิทธิพลต่อโลกของเราในเชิงลบได้เช่นกัน
แสดงว่าทั้งเทวดาและปีศาจก็อาจจะเป็นผู้อยู่อาศัยในมิติที่แตกต่างกัน ซึ่งมิติเหล่านั้นอาจจะซ้อนทับหรือเชื่อมต่อกับโลกของเราในบางลักษณะคะ
นั่นเป็นหนึ่งในการตีความที่น่าสนใจมากครับ ลองนึกภาพว่าความเป็นจริงทั้งหมดไม่ได้มีเพียงมิติเดียวที่เราสัมผัสได้ แต่เป็นสเปกตรัมของมิติที่มีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต และสภาวะความเป็นอยู่ เทวดาและปีศาจอาจจะเป็นตัวแทนของขั้วที่แตกต่างกันในสเปกตรัมนั้น
แล้วถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในตำนานพื้นบ้านล่ะคะ เช่นพวกภูตผี นางไม้ หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตในเทพนิยายอย่างเอลฟ์ โนม หรือแฟรี่ พวกเขามีความเกี่ยวข้องกับแนวคิดนี้ยังไงบ้างคะ
สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ในตำนานพื้นบ้านหรือ folklore นะครับ มักจะถูกมองว่าเป็นวิญญาณแห่งธรรมชาติ หรือผู้อารักขาสถานที่นะครับ พวกเขามักจะอาศัยอยู่ในป่า ภูเขา แม่น้ำ หรือสถานที่ที่มีพลังงานธรรมชาติเข้มข้น และอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ทั้งในแง่ดี และแง่ร้าย ขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์ที่มีต่อธรรมชาติหรือต่อพวกเขา
เหมือนกับว่าพวกเขาก็เป็นผู้อยู่อาศัยในมิติซ้อนที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกธรรมชาติของเรา แต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ใช่ครับ มีแนวคิดที่เรียกว่า Devic Realm หรือ Elemental Kingdom ซึ่งเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตระดับพลังงานหรือจิตวิญญาณ ที่เชื่อมโยงกับธาตุทั้ง 4 ดิน น้ำ ลม ไฟ และธรรมชาติโดยรวม ถ้ามองในมุมนี้ สิ่งมีชีวิตในตำนานพื้นบ้านเหล่านี้ ก็อาจจะเป็นการรับรู้หรือการตีความของคนโบราณ ถึงพลังงานหรือสำนึกรู้ที่แฝงอยู่ในธรรมชาติ ซึ่งอาจจะปรากฏตัวในรูปแบบต่างๆ ให้ผู้ที่มีญาณหรือการรับรู้ที่ละเอียดอ่อนสามารถสัมผัสได้ครับ
แล้วเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนหรือผู้มาเยือนจากนอกโลกที่เป็นที่สนใจกันมากในยุคปัจจุบันนะคะ มันจะสามารถเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องสิ่งมีชีวิตต่างมิติได้ไหมคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ในขณะที่แนวคิดมนุษย์ต่างดาวส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองว่าพวกเขามาจากดาวเคราะห์ดวงอื่นในเอกภพทางกายภาพของเรา ก็มีนักทฤษฎีบางกลุ่มที่เสนอ
หมายความว่า UFO หรือปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว อาจจะเป็นยานพาหนะหรือการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น ที่สามารถเคลื่อนย้ายหรือแทรกซึมเข้ามาในมิติของเราได้
นั่นเป็นหนึ่งในสมมุติฐานที่พยายามจะอธิบายลักษณะที่แปลกประหลาด และขัดแย้งกับกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จักของปรากฏการณ์ UFO บางอย่าง เช่น การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง การเปลี่ยนทิศทางอย่างกระทันหัน หรือการหายตัวไปในพริบตา ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ง่ายกว่า ถ้าพวกเขามีเทคโนโลยีในการควบคุมมิติ หรือเดินทางข้ามมิติ
ฟังดูแล้ว ทั้งเทวดา ปีศาจ ภูตผีหรือแม้แต่มนุษย์ต่างดาว ก็อาจจะมีจุดร่วมบางอย่าง คือการเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในมิติทางกายภาพ3บวก1ที่เราคุ้นเคย แต่สามารถดำรงอยู่หรือเดินทางผ่านมิติอื่น ๆ ได้
ใช่ครับ และเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ในศาสนา ตำนาน และวัฒนธรรมต่างๆ ก็อาจจะเป็นบันทึกหรือความทรงจำร่วมของมนุษยชาติ เกี่ยวกับการมีปฏิสัมพันธ์กับความเป็นจริงที่กว้างใหญ่ และซับซ้อนกว่าที่เราคิด แม้ว่าการตีความและรายละเอียดจะแตกต่างกันไปตามยุคสมัยและบริบททางวัฒนธรรม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าการพิสูจน์การมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยังเป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะคะ
แน่นอนครับ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว สิ่งมีชีวิตต่างมิติ อาจจะไม่ได้อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์หรือข้อจำกัดทางกายภาพแบบเดียวกับเราทำให้การตรวจจับหรือการศึกษาด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ปกติ เป็นเรื่องยาก อย่างไรก็ตาม การเปิดใจรับฟังเรื่องราวเหล่านี้ และพยายามทำความเข้าใจสาร หรือความหมายที่ซ่อนอยู่ในตำนาน ก็อาจจะช่วยให้เราได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง และตำแหน่งแห่งที่ของมนุษย์ในนั้น
การที่เราพยายามตีความเรื่องราวเหล่านี้ในบริบทของมิติคู่ขนาน ก็ไม่ได้หมายความว่าเรากำลังจะลบล้างความเชื่อดั้งเดิม แต่เป็นการพยายามหาภาษา หรือกรอบความคิดใหม่ๆ ที่อาจจะช่วยเชื่อมโยงความรู้โบราณเข้ากับแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอีฟ มันเป็นการสร้างสะพานระหว่างโลกของความเชื่อ กับโลกของวิทยาศาสตร์ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่สมบูรณ์และครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
วันนี้เราก็ได้สำรวจแนวคิดเรื่องเทวดา ปีศาจและสิ่งมีชีวิตต่างมิติ ในมุมมองที่เชื่อมโยงกับมิติคู่ขนานกันอย่างน่าสนใจเลยค่ะ ได้เห็นว่าเรื่องราวในศาสนาและตำนานพื้นบ้าน อาจจะมีนัยยะที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคิด
และหวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้ จะกระตุ้นให้คุณผู้ฟังได้ลองกลับไปพิจารณาเรื่องราวเหล่านี้ในวัฒนธรรมของตนเอง และมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่ซ่อนอยู่นะครับ
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามการเดินทางสำรวจพรมแดงของความเป็นจริงไปกับเรา และพบกันใหม่ในตอนหน้าของรายการมิติคู่ขนานนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ